กราบสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็แวะทักทายกันคือเก่าคือเดิมเนาะ มื้อนี้ก็ได้เมนูเป็นหมูสับผัดใบชะอมเนาะพี่น้อง คันสิว่าทอดก็บ่แม่นทอดดอกพี่น้อง เพราะว่าน้องสิบ่มักทอดปานใด น้องก็สิเอามาผัดเอา อยากให้มันแห้งๆ แหน่จักหน่อยเนาะพี่น้อง มักแบบร่วนๆ บ่ให้มันเป็นแผ่นเนาะ ต้องการแบบขยี้ไข่ให้มันแตก แล้วก็มันห่อกันกับใบชะอมของเฮาเนาะพี่น้อง มันก็สิได้อีกรสชาติหนึ่งเนาะ มันสิกินหมูสับแหน่จักหน่อย ก็สิได้หมูสับแหน่ น้องสิบ่ใส่ไข่หลายได้อย่างละหน่อย มื้อนี้ก็สิใส่ไข่ฟองเดียว แต่หมูสับน้องก็สิใส่ประมาณ 200 ถึง 300 กรัม แต่ว่าก็สิบ่ใส่หลายปานนั้นดอกพี่น้อง ก็สิแบ่งออกจักหน่อยอยู่ดอก แต่ว่าเตรียมไว้เท่านี้เนาะ ลองเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใด ก็ลองไปเฮ็ดกันเบิ่งเด้อพี่น้อง ขั้นตอนการเฮ็ดก็บ่ยุ่งยากอิหยังเลยพี่น้อง ขั้นตอนก็ได้ง่ายๆ เฮาก็เตรียมใบชะอมเฮาเด็ดให้เรียบร้อย เอายอดอ่อนๆ เด้อพี่น้อง ผู้ใดมักยอดอ่อนๆ ก็ใส่แบบยอดอ่อนๆ แบบพี่น้องนี่เลยพี่น้อง น้องก็ใส่หมูสับตามที่เห็นในคลิปเลย มื้อนี้ก็ใส่หมูสับ ถ้าเฮ็ดในสัดส่วนที่แบบว่ากินกันหลายคนก็ใส่หมูสัก 300 กรัม แต่ว่าผู้บ่มักหมูหลายก็ใส่ประมาณส่ำน้องก็ได้ 100 กรัมกับ 150 กรัม ประมาณนี้ก็ได้พี่น้อง ตามนี้เด้อพี่น้อง ตามที่ขึ้นให้ในคลิปก็แบบว่ามันสิได้หลายคนแหน่ แต่ว่าอันนี้เฮ็ดกินกับคนสองคนก็สิพอกินอยู่พี่น้อง ลองเฮ็ดกันเบิ่ง อาหารการกินน้องก็พยายามปรับหรือแบบ เขาเรียกว่าประยุกต์ให้มันง่ายขึ้นต่อการให้คนเอาไปเฮ็ดต่อ ผู้ใดเอาไปเฮ็ดต่อก็สิได้ง่ายเนาะพี่น้อง ขั้นตอนการเฮ็ดก็สิตามในคลิปเลย น้องก็สิขยี้ไข่ใส่กับหมูสับเฮา แล้วก็ใส่ใบชะอมลงไป ใส่ต้นหอมเนาะ ต้นหอมผู้บ่มักก็บ่ต้องใส่เด้อพี่น้อง ถ้าผู้มักก็ใส่ไปได้ น้องใส่ประมาณสองต้น แล้วก็เอามาทำการใส่น้ำมันไปหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้อง แต่น้องใส่น้ำมันหลายก่อนอันดับแรก แต่ว่าน้องสิเทน้ำมันออก เพื่อให้ไข่กับชะอมมันจับกันก่อนรอบแรกก็ได้ น้องก็ลงไปการผัด ผัดกันน้องเทน้ำมันออก มันก็สิเฮ็ดให้มันแห้งๆ จั่งซี้พี่น้อง หน้าตาก็สิประมาณนี้เด้อพี่น้อง ลองเอาไปเฮ็ดกันเบิ่ง กินกับข้าวสวยฮ้อนๆ ก็แซ่บเด้อพี่น้อง รสชาติถือว่าใช้ได้เลย เมนูนี้ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้อง ให้เด็กน้อยกินก่อนไปโรงเรียน หรือว่าเฮ็ดกินกับน้ำพริกกะปิก็แซ่บคือกันพี่น้อง ลองเฮ็ดกันเบิ่ง หน้าตาเพิ่นเฮ็ดออกมาแล้วสิประมาณนี้พี่น้อง สีเพิ่นเป็นตาแซ่บอยู่ตั๊ว ลองเอาไปปรับไปเปลี่ยนลองเฮ็ดกันเด้อพี่น้อง จั่งใดก็เฮ็ดแล้วก็มาเม้นสู่กันฟังว่าเฮ็ดแล้วแซ่บบ่ บ่แซ่บจั่งใดก็ได้ รสชาติก็เอาให้มันกลมกล่อมก็ได้พี่น้อง บ่ต้องใส่เค็มหลายปานใด ถ้าเฮากินกับน้ำพริก ก็โรยข้าวสวยฮ้อนๆ อู้ย มันแซ่บอีหลีเด้อพี่น้อง ลองเอาไปเฮ็ดกันเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เด้อพี่น้อง